วันหนึ่งผู้นำครอบครัวของเราพ่อของลูกจากเราไปอย่างไม่มีวันกลับหวานเป็นหนี้สามล้านต้องดูแลลูกน้อยๆแค่นั้นสู้ได้แต่หวานโดนไล่ออกจากบ้านกงสี ลูกน้อยๆขวัญเสียตกใจกอดแม่ลูกน้อยๆพูดว่าแม่จ๋า เราจะทำยังไงกันดีลูกชายเดินเข้ามุมมืดกลืนน้ำตาไม่อยากร้องไห้ให้แม่เห็นเราคนเป็นแม่ต้องเข้มแข็งเท่าไหร่ต้องสู้ต้องคิดยังไงถึงจะพาลูกน้อยๆของเราให้อยู่รอดปลอดภัยประสบความสำเร็จได้เรียนหนังสือมันเจ็บปวดทั้งหนี้สินมันรุมเร้าทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่กลืนน้ำตาแล้วบอกลูกว่าแม่อยู่ตรงคนลูกไม่ต้องกลัว
การแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเขาเจออะไรเขาเขาเป็นยังไงนะครับเขาจะมาแบ่งปันให้เราฟังว่าการที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเหมือนอย่างที่พี่สุกัญญาบอกเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพ ใช้ร่างกายจนเกิดสภาวะโรคต่างๆมากมายนะครับเราไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพก็เช่นกันนะฮะ วันนี้ท่านนี้ท่านเป็นถึง Double Diamond แล้วนะครับก่อนที่จะมาอยู่ยูมีพลัสมาทำงานที่ยูมีพลัสเนี่ยมาเป็นนักธุรกิจยูมีพลัสเนี่ย เขาก็ชีวิตต้องฝ่าฟันมาเยอะแยะ สามารถที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานาปัญหาในชีวิต แล้วก็มาใช้ประโยชน์ ใช้ความสำเร็จของยูมีพลัส นะทั้งผลิตภัณฑ์ทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งแผนการตลาด เนี่ยทำให้ปลดล็อกชีวิตได้ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆหลายๆคนอีกก็ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับขอเสียงปรบมือแล้วก็ต้อนรับนะครับผู้ที่จะขึ้นมาแบ่งปันนะครับท่านเป็น Double Diamond นะครับคุณสังวาลย์ ธรรมรุ่งโรจน์ครับ
แม่ยอมลำบากเพราะอยากให้ลูกสบาย เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ไม่ยอมพ่ายต่อโชคชะตา นอนดึกตื่นเช้า กลางวันเอาใจลูกค้า เรียนน้อยแรงน้อยราคาอาชีพแม่ค้าก็ต้องจำทน สู้ไปไม่บ่น อดทนเพื่อลูกเรื่อยมา แม่อยากเห็นใบปริญญา
เพราะชีวิต ไม่ได้
ที่แลกมา
สวยตั้งแต่เริ่มต้นจนต้องสู้เกินคนและทนเกินควาย Double Diamond หวาน สังวาลย์ ธรรมรุ่งโรจน์สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านประธานทั้งสองท่าน และผู้นำบริษัทยูมิพลัสทุกๆท่าน และเศรษฐีใหม่ที่มาในวันนี้ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ ท่านทั้งสองนะคะ ได้ให้โอกาสหวานมายืนอยู่ตรงนี้ประสบความสำเร็จจนขึ้น Double Diamond นะคะ ท่านดำรงตำแหน่ง Triple Diamond รับรายได้จากยูมิพลัสไปแล้วกว่า สี่สิบ ล้านบาท ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณพลัสคุณทัศนียพรดีสุประดิษฐ์ค่ะ หวานเองนะคะ จากเด็กบ้านนอกนะคะ เกิดมาเห็นแต่ความลำบากของพ่อแม่ พ่อแม่มีอาชีพทำเกษตร ถึงฤดูเก็บเกี่ยวขับเกวียนพาควายกับข้าวพันธุ์ที่เอามาปลูก ไม่เคยมีเมล็ดข้าวมาใส่ยุ้งฉางเอาไว้ให้ลูก บอกกับตัวเองเสมอว่าจะเปลี่ยนแปลงครอบครัวของตัวเองให้ได้ จะไม่ยอมให้ครอบครัวอยู่กับความลำบากแบบนี้ ตั้งใจทำงานทุกอย่างที่เป็นสุจริตเพื่อให้ได้เงิน เรียนจบแค่ประถมต้องออกจากบ้านไปหางานทำ อายุ สิบเจ็ด ปีหวานสามารถซื้อที่เป็นของตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงเป็นของตัวเอง หนึ่งไร่ได้สำเร็จ พอมีโอกาสได้มีครอบครัว วางอนาคตว่าลูกจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี จะต้องไม่ลำบากเหมือนเราจะวางแผนลูกให้เจริญเติบโตเป็นบุคลากรที่ดีมีการศึกษาที่ดีตั้งใจเอาไว้หวานได้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว เริ่มต้นได้มีครอบครัว อยู่บ้านกงสี มีลูกน้อยๆสี่คน ลูกเรียนอยู่แค่ประถมต้นๆวันหนึ่งผู้นำครอบครัวของเรา พ่อของลูกจากเราไปอย่างไม่มีวันกลับ หวานเป็นหนี้สามล้าน ต้องดูแลลูกน้อยๆ แค่นั้นสู้ได้ แต่หวานโดนไล่ออกจากบ้านกงสี ลูกน้อยๆขวัญเสียตกใจกอดแม่ ลูกน้อยๆพูดว่าแม่จ๋าเราจะทำยังไงกันดี ลูกชายเดินเข้ามุมมืด กลืนน้ำตา ไม่อยากร้องไห้ให้แม่เห็น เราคนเป็นแม่ต้องเข้มแข็งเท่าไหร่ ต้องสู้ต้องคิดยังไงถึงจะพาลูกน้อยๆของเรา ให้อยู่รอดปลอดภัยประสบความสำเร็จได้เรียนหนังสือ มันเจ็บปวดทั้งหนี้สิน มันรุมเร้าทุกสิ่งทุกอย่าง ได้แต่กลืนน้ำตาแล้วบอกลูกว่า แม่อยู่ตรงคนลูกไม่ต้องกลัว แม่จะเป็นทั้งพ่อและจะเป็นทั้งแม่ จะดูแลลูกๆให้เรียนหนังสือให้จบปริญญาให้ได้ ขอแค่ลูกแม่เป็นคนดีแค่นั้นพอ ทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน ตื่นตีห้านอนห้าทุ่ม ลูกคนอื่นวันหยุดได้ไปเที่ยว แต่ลูกของหวานวันหยุดต้องมาช่วยแม่ นอกจากขายของที่ร้าน ต้องออกไปทำงานเมื่อยามลูกเลิกเรียนต้องมาขายของให้แม่ อะไรที่ได้ตังค์ทำทุกอย่าง ไปทำอาชีพขายตรงก็ไป เพื่อให้ได้เงินไปจุนเจือครอบครัวไม่งั้นมันไม่เพียงพอ ไหนจะลูก พ่อแม่อายุหกสิบเจ็ดสิบเราก็ยังต้องดูแล ทิ้งไม่ได้ ทิ้งลูกไม่ได้ ทิ้งพ่อแม่ไม่ได้ หนี้สินก็รุมเร้า บ้านสามล้าน หวานจ่ายค่าบ้านไปห้าล้าน แต่หนี้ไม่จบ ท่านเข้าใจใช่ไหมคะ ปรับโครงสร้างหนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า จากไม่เคยรู้คำว่าปรับโครงสร้างหนี้ก็ต้องรู้จัก เพราะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือให้จบอันไหนดึงได้ดึงไว้ก่อน มีครั้งหนึ่งได้มีโอกาสไปเข้าแคมป์ครอบครัว ลูกๆอยากให้แม่ไป ลูกอยากจะอยู่กับแม่สองวันหนึ่งคืน อยากจะได้รับความอบอุ่นเราก็ไม่รู้ เขาให้เขียนความในใจของลูก แล้วให้เราเป็นแม่ไปไปอ่าน ลูกๆเขียนข้อความว่าวันวันหนึ่งแม่ทำแต่งาน กลางวันก็ทำงานทั้งวัน พอเย็นมาแม่ก็หิ้วกระเป๋าออกไปแล้ว อยากให้แม่อยู่บ้าน อยู่กับพวกเรา พวกเราต้องการแม่ อ่านแล้วสะท้อนเข้าใจลูกทุกสิ่งทุกอย่างว่าลูกคิดอะไร บางทีเราก็ นาทีที่เราต้องหาเงินเราก็คิดไม่ถึงพออ่านเสร็จก็ต้องตอบลูก บอกกับลูกว่าวันนี้เราต้องอดทนกับสิ่งที่เราเจอให้ได้ ถ้าแม่หาเงินไม่พอครอบครัวเราก็ไปต่อไม่ได้ ให้เวลาแม่หน่อยแม่สัญญาว่าแม่จะคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกให้ได้ ความสุขของครอบครัวความอบอุ่น เมื่อเรามีเงิน เมื่อเราหมดภาระหนี้สิน ครอบครัวเราจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน บอกลูกว่าขอโอกาสให้แม่หน่อย วันนั้นเป็นวันที่เรากับลูกได้ปรับความเข้าใจกัน กอดกัน ให้ความอบอุ่น และแล้วนะ สิ่งที่หวานฝันมันก็เป็นความจริง บนความลำบาก ลูกของหวานทั้งสี่คนจบปริญญาตรีค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นนะคะ ก็จบปริญญาโทด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นั่นคือความภาคภูมิใจความอดทน คือเป้าหมายที่หวานไม่เคยทิ้ง ลำบากเหนื่อยเราพักเราหาย แต่ถ้าเราจน ชีวิตเราล้มครอบครัวเราพัง มันเอากลับคืนยาก แค่นั้นยังไม่พอนะคะ หวานนั้นสามารถซื้อที่ที่บ้านเกิดได้เป็นร้อยไร่ คือความภาคภูมิใจความอดทน และแล้วนะคะ ครอบครัวของเราก็ได้มีโค้ชพี่เจนะคะ ขอเสียงปรบมือให้โค้ชพี่เจนะคะ เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาเติมเต็มให้กับครอบครัวของเราซึ่งไม่เคยรู้จัก คำว่าครอบครัวอบอุ่น ชีวิตมีคนดูแลไม่เคยรู้จักแต่เราได้รับ หลังจากนั้นมีโอกาสนะหวานได้มานั่งเหมือนพวกท่านทั้งหลายนี้นะคะ เห็นผู้นำขึ้นมาแบ่งปันประสบความสำเร็จรับรายได้เป็นหลักล้าน บอกกับตัวเองทันทีว่า เขาทำได้ฉันก็ทำได้ ประกาศเป้าหมายว่าฉันจะต้องเป็นไดมอนด์ที่นี่ให้ได้ หนึ่งปีนะคะ หวานทำสำเร็จ ขึ้นตำแหน่งไดมอนด์ในเดือนนั้นรับรายได้ไปเจ็ดแสนบาทค่ะ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะคะเมื่อพศหกสามนะคะปลายปี หวานขึ้นตำแหน่ง double diamond นะคะรับรายได้หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ รวมแล้วนะคะจากธุรกิจบริษัทยูมิพลัสนะคะที่ก้าวเข้ามาตั้งใจทำทุ่มเททำทุกอย่าง เรียนรู้ทุกแคมทุกคอร์สนะคะจนประสบความสำเร็จรับรายได้ไปกว่าสิบล้านบาทค่ะ ซื้อที่เพิ่ม ซื้อบ้านหลังใหม่ เป็นความภาคภูมิใจครอบครัวอบอุ่นชีวิตมีความสุข แค่นั้นยังไม่พอนะคะหวานขอประกาศณที่นี้นะคะว่า ภายในปีหกห้านี้นะคะหวานจะต้องขึ้น double diamond ให้ได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
นอนดึกตื่นเช้า กลางวันเอาใจลูกชาย เรียนน้อยแรงน้อยราคาอาชีพแม่ค้าก็ต้องจำทน